ก็ ย้ำนะครับว่าอย่าให้กำลังขาของตำรวจนะครับซึ่งควรจะใช้ในการจับโจรผู้ร้ายนะครับกลายเป็นการวิ่งเต้น
4 ปีเลื่อนยศจาก10ตำรวจตรีสู่ร้อยตำรวจเอกหลังจากจบหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรหรือหลักสูตรกอส.สังคมตั้งคำถามว่าตั๋วช้างหรือไม่ ล่าสุดรังสิมันต์ โรมแกนนำพรรคก้าวไกลหัวเรือใหญ่ปราบทุจริตคอร์รัปชันประกาศตัวหาความจริงและไม่เฉพาะกรณีนี้เท่านั้นแต่เหมารวมทั้งหลักสูตรกอส.
แต่ว่าไอ้ส่วนที่มันมีปัญหาที่สุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนของการใช้เส้นสายคือไม่ได้เป็นเรื่องของคุณวุฒิอะไร นะครับเข้ามาก็คือพูดง่ายๆก็คือว่า นามสกุลดังเนี่ยขาดแคลนนะครับก็เลยเข้ามา แล้วก็ไอ้เรื่องการสอบต่างๆเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่ามันมีการสอบที่ได้มาตรฐานแค่ไหนนะครับในส่วนนี้ก็แอบแว่วๆมาว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการขอข้อสอบด้วย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีการเรื่องใช้เงินใช้อะไรต่างๆซึ่ง มันก็กลายเป็นว่ามันก็เหมือนเป็นตั๋วไปอ่ะนะเป็นตั๋วชนิดหนึ่งนะครับบางคนก็ บอกว่านี่คือตั๋วช้างนะครับซึ่งมันก็ คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็คงต้องตรวจสอบเราก็พยายามให้ความเป็นธรรมนะครับเราก็คงไม่ได้ไป ตราหน้าว่าตำรวจทุกคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยเป็นคน ที่อาจจะเข้ามาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องทั้งหมด แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเมื่อมันมีปัญหาแบบนี้นะครับแล้วมันก็มีกรณีตัวอย่างที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมเนี่ยสิ่งที่ทางตร.ควรจะทำในตอนนี้คือรีบออกมาชี้แจงนะครับแล้วก็อธิบายว่ามันมีรายละเอียดยังไงก็ ย้ำนะครับว่าอย่าให้กำลังขาของตำรวจนะครับซึ่งควรจะใช้ ในการจับโจรผู้ร้ายนะครับกลายเป็นการวิ่งเต้นกลายเป็นการวิ่งเข้าหานายนะครับซึ่งระบบแบบนั้นเป็นระบบที่ไม่ถูกต้องสำหรับตำรวจหรือแล้วก็ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ด้วยซ้ำครับคือถ้าเกิดมันมีปัญหาเยอะจริงมันก็เป็นไปได้ที่มันอาจจะต้องมีการปรับปรุงหลักสูตรอาจจะมีหลักสูตรใหม่มาแทนที่ที่มันมี รายละเอียดอย่างเช่นแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเงื่อนไขที่มันมีความชัดเจนที่มันไม่เปิดโอกาสให้คนใช้หลักสูตรในการทุจริตมันอาจจะต้องไปดูเหมือนกันแต่ถ้าเกิดมันปรับปรุงได้มันยังไม่ถึงขนาดเรื้อรังจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะหาวิธีการแหละครับในการที่จะแก้ไขในเรื่องเหล่านี้